เราจะเร่งคลิปมาด้วย
เอกสารตามนั้นนะเอาให้เขาได้เปล่า
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย
เอกสารที่เขาขอมา
โอ้ยมันจะพูดกับคนอื่น
ฮะ
ไม่รู้เรื่อง
เออเขาบอกด่วนๆเลย 100 ล้านไม่ใช่ปัญหา
โอเค รถไฟงูงู
แล้วก็คดีไฟมันจะ
สปาว
ตีหัวมันอยู่เนี่ยมันยังหาว่าแหกปากอะไร
เลย
คุย
ตบกระโหลกแม่งเลยเสียงดัง
เขกกะโหลกให้กะโหลกแตกเลยเสียงดังไม่ได้ฟังเลย
โอเค เราจะขับเร่ง150ไปเลยมั้ยหรือว่าจะขับ140ไปเลยมั้ย หรือว่าจะขับเต็มแม็กไปเลย200 บูม หายไปกับขอบตารถไฟ โอเคแล้วเราก็สปาวสปีดเหรอสปาดเหรอ เอะเอะเอะอะหมูฮาฮาฮะหมูอะแอะอืหมูฮาฮาฮะหมูฮะ โอเคได้แล้ว แล้วทำไมรถไฟมันต้องลื่นด้วยเนี่ย โอ้ยอะไรของย่าเนี่ย
ต้องพูดอยู่คนเดียว
โอ้แล้วมันจะถ่ายคลิปยังไงอ่ะไม่พูด เฮ้ยช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าชนมันไม่ได้อีกมันแตกแต่เราอ่ะ จะออกราง โอเคเราวิด100ไปเลยนะ วิดแล้วรวยซวยแล้วไงเฮ้ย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 ไอ้คันข้างหลังอ่ะโง่เหรอ เออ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  เออ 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 โอ้ emotional damage เออ เฮ้ยขอไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วย ขอไปด้วยสิ ขอขึ้นไปด้วย โอ้เพื่อน เหมือนว่ารถไฟนายจะมีปัญหานะเพื่อน
ไทยนี่ก็แปลก สายทางนู้นทีทางนี้ทีแปลกทางนู้น ว่าตัวเองก็ไม่
What the hell? What the hell? สปาวใหม่สปาวใหม่โอเค แล้วก็ spawn ใหม่เลยทีนี้ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น spawn ก่อน แล้วก็ค่อย spawn วันนี้มา เฮ้ยทำไมมันต้องออกรถตรงแด้ โอเค ไม่มีอะไรพูด เฮ้ย แล้วใครมาจอดรถด้านหลังไปเนี่ย เออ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  เออ เออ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  เออ sorry sorry again เออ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  เออเออเออ เออ
ในกระเป๋ามีไฟแช็กไหมเนี่ย
อะไร
ในกระเป๋ามีไฟแช็กไหมเนี่ย
ไม่
ไปส่งศพแล้วเลย
เยี่ยมเลย โอ้โห จะไปยังไงต่อทีนี้ อย่างน้อยมันก็ยังขับได้อยู่มั้ง โอเค แล้วก็ สปาเลย รถยนต์รถยนต์ครับรถยนต์ รถยนต์ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ my god จะตายแล้ว เออ เออเออเออ เออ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  เออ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  emotional damage ถ้ามันพุ่งไปขนาดนั้น มันน่าจะไปโกรธใครที่ไหนมา
เออก็ เออใครที่ไหน
เฮล เพื่อน ฉันชอบในความแปลกของนายแต่ฉันอะไม่ชอบในความกล้าของนาย เออ เดี๋ยวจะเอา โอเค
เก่งนี่ต้องไปเป็นโฆษกหรือเปล่า
เดี๋ยว ดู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 
โฆษกแทนที่
รถใครก็ไม่รู้น่าจะเป็นรถเราอะ แล้วก็นั่งเลยครับทีนี้ครับทีนี้ครับมีรถสีฟ้าที่ไหนก็ไม่ต้องมาครับ โอเคไปเล่นเซิร์ฟ VIP ดีกว่า มันมีเซิร์ฟ VIP ไหม เซิร์ฟส่วนตัวหรือว่าเซิร์ฟ VIP ไม่รู้นะ ข้างล่าง เซิร์ฟเวอร์ เออ เออ เออเออเออ เออ กดตรงนี้ไปเลยนั่นไง มีหนึ่งคนจริงเปล่า จริงด้วยโอ้โห คราวนี้ไม่โกหกแล้ว โอ้โห แล้วมันขึ้นทางไหนอะ โอเคฉันว่ามันไม่มีที่ขึ้นแล้วมันจะทำมาทำไม ในส่วนตรงนี้ทำมาโง่โง่ชิงชิง อีอีอีเอา โอเค เพื่อนเขาไปไหนแล้วเนี่ย อะไรนะ นั่นคือส่วนที่เราจะได้ไปตอนฝึกอะ เราไม่มีการฝึกอะ หวังว่าจะไม่มีรถอะไรเร่ง ร้อยมาหาเราด้านหลังนะ โอเคเราก็เร่งร้อยเองเลยนะ ฉันรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ โอเค ไปทางตรง What the hell คือจะให้ไปทางตรงไม่ได้เลยใช่ไหม เนี่ย มันสุดอ้าว What the hell What